เวรผูกกรรมกันมาเราเคยไปเบียดเบียนเขา ในยามที่อกุศลเขาสิงจิต ทำให้เรากระทำความผิดด้วยกายวาจาใจแล้วก็มีวิบากกรรม ให้บุญนี้ไปตัดรอนหนักเป็นเบาเบาเป็นหาย นี่เป็นอโหสิกรรมกัน และบุญนี้ถึงแก่หมู่ญาติ บรรพบุรุษบุพการีญาติสนิทมิตรสหายและสัมพันธชน ที่ละโลกไปแล้วจะไปอยู่ในภพภูมิใดก็ตาม ให้บุญนี้นะไปถึงท่านเหล่านั้น ที่มีทุกข์มากก็ให้ทุกข์น้อย มีทุกข์น้อยก็ให้พ้นทุกข์ มีสุขน้อยก็ให้สุขมาก มีสุขมากแล้วก็ให้มากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ที่ทุกข์มากก็ให้ทุกข์น้อย ทุกข์น้อยก็ให้พ้นทุกข์ ทุกข์น้อยก็ให้สุขมาก สุขมากแล้วก็ให้ มากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ และขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายได้มีส่วนแห่งบุญ ที่เราได้กระทำไว้ด้วยดีแล้ว โดยเฉพาะวันนี้ มาใส่บาตรกันตั้งแต่เช้า ปฏิบัติธรรมะเรื่อยมากระทั่งถึงเดี๋ยวนี้นะ และการนึกอุทิศแผ่ส่วนบุญกุศลไปยัง สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกันนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะลูกนะ
สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสธีภวันตุเต สาธุ
สาธุ
สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
ธังภาควันตังอภิวาเท
มิ
มิพุทโธมินาโถ
โทเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมมัสสา
ธัมมังนัมมัสสามิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ปิปโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามา
สังฆังนามา มิ
สังโฆ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา ตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับกราบ กราบ กราบ ร่วมตั้งจิตอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันนะครับสา